เอาไปถึงเรื่อง เอาวางไว้ลูกวาง
ได้ครับ เยอะมากไหมวันนี้
เยอะครับพี่
นี่นะคะกล้วยหิน
ไขมันเกาะตับ
โอเคใช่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 
กินมันกินอะไรด้วย
สมัยก่อนพวกเราสะสมมาเยอะแล้วพวกเราอ่ะสมัยก่อน
ลูกค้าเต็มหน้าร้านเลยนะคะ อยู่ที่ร้านข้าวแกงเจ๊เกียงนะคะ ร้านอาหารร้านอร่อยในตำนานเมืองยะลานะคะ ตอนนี้ร้านเจ๊เกียงจะย้ายมาอยู่ เยื้องกับดับเพลิง ของเทศบาลนครยะลาที่ฝั่งธนนะคะ ตรงข้ามประตูทางเข้าโรงเรียนเทศบาลสี่ด้านข้างนะคะ หัวมุมถนนห้าธันวานะคะ วันนี้เจ๊เกียงมีทำ มีทำยำเต้ากัวนะคะ วันเสาร์ยำเต้ากัวปกติจะมีวันไหนมั่งคะ
จันทร์พุธศุกร์แล้วก็วันเสาร์
จันทร์พุธศุกร์กับวันเสาร์นะคะ แต่ถ้าจะกินหมี่กะทิปกติจะมีวันเสาร์แต่บางอาทิตย์ถ้าวันไหนอากาศร้อนไม่ทำนะคะ หมี่กะทิถ้าจะหามาหาวันเสาร์นะคะยำเต้ากัวก็คือจะมีเครื่องปรุง จะมีหูหมูนะคะ มีเลือดหมู มีไข่ แล้วก็มีเต้าหู้นะคะ
เต้าหู้ทอด
ผักก็คือจะเป็นผักบุ้งลวก แล้วก็ถั่วงอกลวก แล้วก็แตงกวาสดนะคะ
แล้วก็ส่วนวุ้น
อ่า ก็คือจะมีกุ้งทอด ใส่ใส่กุ้งทอดนะคะ กุ้งทอดเจ๊เกียงจะอร่อยมากเลยนะคะ กรอบมาก คือบางคนทอดกุ้งไม่อร่อย แล้วก็คือใส่เส้นหมี่ขาว ค่ะ
ก็เราจะบริการลูกค้าแบบให้ลูกค้าพอใจ
นี่ <laughs> นี่นะคะก็คือจะใส่ถั่วงอกแตงกวาผักบุ้งเข้าไปก่อนนะคะ จากนั้นก็คือเครื่องเคียง พอดีป้าไม่กินเลือดนะคะ เต้าหู้ไม่ชอบใส่แค่สองชิ้นพอ
ได้สองทีโอเค
<laughs> ปกติคือต้องต้องเขาต้องใส่เต้าหู้กับเลือด แต่หูหมูขาวกรอบ
จริงๆนะตั้งแต่สมัยโบราณที่หมักขายนะจะใส่เออจะมีอันนั้นด้วยมีปอด
ปอดเหรอคะอืม
ฮ่าฮาปอดแต่ว่าตอนหลังคนไม่ค่อยกินเท่าไหร่ก็เลยไม่ไม่ได้ใส่ปอดแล้วค่ะ
อืมข้าวแกงเจ๊เกียงนี่เมื่อก่อนถ้าคนใช่ค่ะ
ก็ก็แบบนี้ใช่ไหมก็แบบนี้ใช่ไหมอ่า
ข้าวแกงเจ๊เกียงนี่คือในอดีตเขาจะเรียกป้าจูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
ก็คือจะใช้หาบใช้หาบก่อนใช่ไหมคะก่อนจะ
ใช่หาก่อนใช่ใช่ถูกต้อง
หาบก่อนรู้สึกเจ๊เกียงยังมีเก็บไม้หาบไว้อยู่นี่จำได้ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นรถเข็นคันนั้นนะคะ แต่ปัจจุบันตั้งโต๊ะแล้วนะคะ
อ่าแล้วเข็นคันนั้นใช่
ตอนนี้ตั้งโต๊ะคือกว่าห้าสิบปีไหมจ้า
เกินค่ะ
เกินก่อนปีสองพันห้าใช่ไหม
เกิน เออตอนที่เราคือตอนที่ว่าโตรู้เรื่องแล้วก็มาขายอยู่ตั้งนานแล้วตั้งแต่พี่ชายคนโตคนคนที่สองพี่ชายคนที่สองอ่ะ
อืม
อืม
น่าจะประมาณ
เกินเจ็ดสิบปี
เกือบเจ็ดสิบแล้วใช่ไหมคะ
น่าน่าว่าเกินเจ็ดสิบปี
ร้านเก่าแก่คือจนปัจจุบันนี้ก็คือยังมีขาประจำถ้าบอกข้าวข้าวแกงร้านเจ๊เกียงนี่คือทุกคนรู้จักนะคะ อ่าเรียกว่าแพนเค้กนี่คะดาราชื่อดังเป็นลูกหลานคนยะลานะคะ มาเยี่ยมยะลานะคุณพ่อยังพามาทานร้านนี้เลย คิดดูแล้วกัน
เป็นเพื่อนกับพ่อเขาไงแล้วพ่อเขาแวะมาก็แพนเค้กก็เลยมากินที่นี่
เออ อืม
เขามากินเต่ากัวนี่แหละรู้สึก
อาหารพื้นเมืองบ้านเรานะคะ
วันนี้ทำไมหูหมูน้อยจัง
นี่ค่ะ แล้วก็ใส่เส้นหมี่ขาวลวกนะคะ ตามลงมา และจากนั้นก็คือใส่กุ้งทอดนะคะ
นี่ค่ะกุ้งเป็นตัวเลยค่ะ
ค่ะ กุ้งทอดเจ๊เกียงจะทอดอร่อยนะคะ กรอบ แล้วก็คือชีวิตกุ้งนะคะ บางที่คือเป็นผงแป้ง อันนี้ไม่นะคะ อันนี้เป็นแพรเลยค่ะ
เนี่ยเนี่ย
อ่า
ซื้อมาเลย
ที่ที่อร่อยอย่างหนึ่งของร้านเจ๊เกียง นอกจากยำเต้ากัวหมี่กะทิกล้วยเชื่อม ที่นี่จะทำกล้วยหินเชื่อมอร่อย แต่วันนี้ไม่มี
วันนี้มีกล้วยหินกล้วยกล้วยเอ่อกล้วยไข่ค่ะมีสองกล้วย
อ๋อ เดี๋ยวหนูเอากล้วยหินเชื่อมด้วย แล้วก็ขนมจีนที่นี่ก็อร่อย ขนมจีนจะมีทั้งน้ำยาลูกชิ้นก็อร่อย แต่วันนี้มีน้ำยากระท้อนเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ แล้วก็ที่สำคัญน้ำพริก น้ำพริกนะคะ น้ำน้ำพริกหวานนะคะ อันนี้ก็แล้วเขาจะราดด้วยน้ำเชื่อมตาลโตนดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวผสมน้ำปลา แล้วก็ถ้าอยากเผ็ดก็คือใส่พริกน้ำส้มต่างหากนะคะ นี่คือยำเต้ากัวแท้ๆนะคะ ยำเต้าคั่วหรือยำเต้ากัว ของคนใต้บ้านเรานะคะ หิวไหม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  <laughs> คือคือน้ำพริกน้ำพริกหวานราดขนมจีนของที่นี่นั่นคือใส่เนื้อกุ้ง เพราะที่อื่นเขาจะไม่ค่อยใส่เนื้อกุ้งของที่นี่ใส่เนื้อกุ้งค่ะ อร่อยอ่ะคือเป็น signature ของร้านเจ๊เกียงเลยนะคะ เยอะสุดแล้วก็คือจะหอมกลิ่นผิวมะกรูดด้วย เนี่ยค่ะถ้าชอบเผ็ดก็คือคู่กับพริกน้ำส้มนะคะก็ราดพริกน้ำส้มไปนะคะ นี่คือ น้ำพริกนะคะ น้ำพริกขนมจีนจะออกรสหวานไม่เผ็ดมาก ของที่นี่ก็คือจะใส่เนื้อกุ้ง แล้วก็จะหอมผิวมะกรูดเลยนะคะ คือป้ากินประจำตั้งแต่เด็กนะคะ กินจนแบบนึกว่าทำเองได้แล้วทำไม่เป็นแต่ว่า วันนี้มีน้ำยากระท้อนด้วย เดี๋ยวเราดูน้ำยากระท้อนนะคะยากระท้อนนะคะข้นๆเลยนะคะ
วันนี้เป็นน้ำยากระท้อนค่ะ
ค่ะ
นี่ใส่ใส่เนื้อกระท้อน
สิ่งเนื้อกระท้อนช่วงนี้คือกระท้อนออกเยอะในตลาดที่ไปถ่ายนะคะ น้ำยากระท้อน เนี่ยน้ำแกงจะเข้มข้นเนื้อปลานะคะไม่ใช่ใสๆนะ แล้วก็มีเนื้อกระท้อนให้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวราดน้ำพริกผสม เนี่ยค่ะ น้ำพริกที่นี่ก็จะข้นๆเลยนะคะ ใส่เนื้อกุ้ง อร่อยอ่ะที่นี่คือของกินที่นี่ไปกินที่อื่นไม่อร่อยเลยอ่ะ จะหอมผิวมะกรูดด้วย ออกรสเปรี้ยวนิดนึงหอมๆ หิวไหมหิวไหม นี่ไง นี่นะคะ ขนมจีนของป้า น้ำเต้ากัวนะคะ นี่นะคะกล้วยหินเชื่อมนะคะ ที่นี่เชื่อมอร่อยนะคะ เขามีวิธีเคล็ดลับของเขาด้วยใช่ไหมถึงได้เชื่อมอร่อย เราไปเชื่อมเองไม่เคยอร่อยอย่างนี้เลยอ่ะ
มีคนบอกเหมือนกันว่าทำไมไปเที่ยวแล้วไม่ได้อย่างนี้
เออเขาเขาทำอะไรยังไงเขาไม่บอกเราด้วย
ก็ใส่ใจ
ใส่ใจไปด้วยเนี่ยอ๋อเราทำกินเองเรายังไม่ใส่ใจเลยนะ
อ่า
อร่อยนะคะ ที่นี่กล้วยหินเชื่อม
สวยสวย
โอเค ป้าไปกินก่อน
ต้ม